กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องลูกป้าหมดทุกคนเด้อ และกับสบายดี เอฟ ซี เบิดทุกทุกท่านเนาะ
ดิน
โดย
นี่ฟักคือกันนี่
เออนี่ขวดจิโร่ นี่ขวดจิโร่ในสลิงยังคุดพ่อแม่พี่น้อง
ค่อยดีหลอกกับดอกไม้
อืม มื้อนี้ก็มาพบพ่อกับซ่อง สาวหลิง อาเซินบ่าวผู้ไทยน้อยนี่เด้ขวดจิโร่
มันห้าเด้อแม่มาอยู่กับลูก
จะหน่อยจังคุด มื้อนี้ก็ออกให้ออกนาคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง ว่าสิออกมาป้านคันเนาะมื้อนี้ มาเบิ่ง มาเบิ่งประเภทปลูกผักก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก่อนที่เราจะขึ้นไปป้านคันอยู่เทียงเฮาเนาะ บรรยากาศก็ดีอยู่ได้มื้อนี้บดครึ้มเนาะ เนี่ย บ่ได้แดดปานใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ปลูกประเภทปลูกถ่าอะไรอยู่คัดหนอง อันนี้ก็กินขนมอยู่ เพิ่นจมว่าออกมาหน้าน่ะบ่ได้กินขนมพ่อแม่พี่น้องบ่มีคนไปขายเพิ่นว่า <laughs> ก็เลยซื้อมาแต่บ้านให้เพิ่นเนาะ อันนี้ก็เป็นน้องของเพิ่นเนาะ นั่นนั่น
มืออื่นชัว
นานพักของเพิ่น เอ้าไปยังตกเด้อ ตกลงไปใส่น้ำติ้วนะเสือ แทงพร้อม
ใช่
เอ้าเอ้าว่าวแล้วไม่เชื่อเอ้า
อ่า หมดละบาท
เอ้า เหยียบผักป่าบนเลย อย่าไปมันเหม็นนะว่าวนะ ผักบัว
แรง
บอกไปเบิ้ง
แรงหวานพักหากะลงหากะหวานสลัด
หวานสลัดใส่บ่นี่
หวานสลัดกับบุรพาดิ
อืม
สลัดน้ำนั่น บุรพาน้ำนี่ เป็น กิน
นั่น
อืม
นี่นี่
ขี้แกบ ขี้แกบ เบิดเลยพักคนเบิดเลย
มาเสี่ยงยาแล้วบ่ลงหนอง
เข้าได้เนี่ย
หลังจากที่เฮาอัน หาขุดจีรอก็ได้สองสามตัวหนึ่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มากับพระเสินเนาะ เดี๋ยวเราจะขึ้นมาเบิ่งก้าเฮาแล้วกะ จะปั่นคันเลยเนาะได้ได้บัวลายก็เอาเนาะพ่อพี่น้องเพราะว่ามื้อนี้ สาวลิง ลงวัดไปใส่บาตรเนาะขึ้นมาก็สายแล้วเพื่อย่างออกหน้ากะ จนเก้าโมงสิบโมงแล้วเนาะก็เลยสาย ใครแน่แต่มันบ่แดดพ่อพี่น้อง เชิญ สบายดี <laughs> เพิ่นจะบ่ได้กินนมแล้ว มีกินนี่ก็ซื้อออกมาให้เนาะยัง นี่สลึงจะไปให้เบิ่งกาสลิงก่อนเด้อพ่อพี่น้อง ได้แล้วพ่อพี่น้อง เลิกเลิกเนาะ ได้อีกแล้วจีโลแดงเฮา อันนี้เป็นไห่ที่เฮาหวานมือนั่นพ่อแม่พี่น้อง ยังบ่ออกเนาะเพราะว่ามันแห้งฝนหักกระตกเมื่อคืนนี่กระตกจีน้อยพ่อแม่พี่น้องเลย เดี๋ยวไปเบิ่งไห่ถึง ไห่ถึงก็เริ่มเคี้ยวแล้วได้อพ่อแม่พี่น้อง อย่างดีเด้อครับเสริญล่มเด้อ เริ่มเคี้ยวแล้วตัวนี้ หาก็ได้ขอนิ้วมือหนึ่งเนาะ เรียกว่า เด้ให้นี่กะ เป็นจุ่มเป็นจุ่มเนาะ เพราะว่ามือที่เพิ่นไทยนั่นเพิ่นไทยอันเพิ่นบ่ได้เปลี่ยนตีนเล็กพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นใส่ตีนยางลงไถเลยเนาะความเผาของเพิ่นนั่นเผาแล้วก็เผาแล่นน้ำพ้น ค่ำแล้วพ้นตกก็ค่ำแล้วเพิ่นก็แล่น ออกมาไทยแล้วก็บ่ได้เปลี่ยนตีนเล็กเลยพ่อแม่พี่น้องเห็นบ่จากเป็นคุ้มเป็นคุ้มนะ ย้อนว่าตีนยางมันเนาะ เลยเฮ็ดให้คาดบ่ละเอียดพ่อแม่พี่น้องเลย
เอาไปแว่นเกือบพันพุทธไทยนี่
เจ้าได้ถือออกมามื้อน่ะ เดี๋ยวสลิงจะพาไปเบิ่งคันที่ สลิงจะปั้นพ่อแม่พี่น้อง นี่พ่อแม่พี่น้อง จะเป็นบ่อนนี่เนาะที่เขาใส่รถไถเที่ยว แล้วก็เป็นบ่อนนี่ นี่ เขาก็จะได้ปั้นเนาะ สลิงปั้นสลิงก็บ่ได้ให้เบิ่งดอกแม่พี่น้องนะ มีคนจับกล้องให้สลิงเนาะ ป้านซับนี้ก็เมื่อยแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เมื่อยแล้วเมื่อยแล้วหาเราขุดจิหล่อต่อเนาะเมื่อยเลย อันนี้ก็ จะเป็นห้อยรถไถที่เขาเที่ยวเนาะ เพราะว่าหน้าเขาอยู่ในเขาบ่มีทางไปพ่อแม่พี่น้องเขาเลยไต่คันสาวลิง ไต่แปรไปเลยเนาะ กะบ่แม่นว่าบ่อยากให้ไต่พ่อแม่พี่น้อง
โอ้ยคุยมัน
บ่อนที่เขาไต่นั้น นาเฮามันแข็งเนาะบ่อนที่เขาเที่ยวนี่ดินเฮามันจะแข็งเวลาดำนาเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็จะลำบากหน่อยหนึ่งเนาะ
ดึง ไปช่องโถ
โดย เจ้าเจ้า
ดึง
กา เพิ่นเต้นมาเพื่อนพี่น้อง ได้อีกแล้ว เรือของนะ จะเหยียบมัน เนี่ย อืม เพิ่นอยากได้เอง มาให้เอาเองบัดเอาไม่ได้เนี่ยเห็นแล้วเอาเอา
มัน
เนี่ย จะไปไว้ มาสิกุดคนนั่นบัดนี้ เอาได้อีกแล้วตัวหนึ่ง
แน่เลยเอง
ลุงเอง
อืม
ไปไปบัดนี้ นี่ว่าจีรอเนาะให้พี่น้อง เฮ้ยนั่นก็แม่นเนาะเดี๋ยวสลิงคุดแล้วสลิงจะให้เบิ่งเด้อให้พี่น้องเอ้ย
ฮัลโหล ฮัลโหลคุณรอ
นี่เนาะ อันนี้ก็จะเป็นกล้วยจีรอในคันนาสลิงเอง นี่เนาะ
ตัวนี้ก็เป็นเนาะ
ขุดอัน แล้วก็ทมเนาะให้พี่น้อง ฝนตกก็บ่แห้งพี่น้องเอ้ย
ดึง ขับไม่ได้
เดี๋ยวสลิง ขุดแล้วสลิงจะให้เบิ่งเนาะได้ร้อยได้ลายสำใดเนาะพี่น้อง เฮ้พ่อพี่น้องโอ้โหออกแล้วออกแล้วอ่ะ พี่หล่อสลิง โอ้ยดุนขึ้นมาแล้วมัน ได้ซาวโตเนาะพ่อพี่น้อง อัดอัดก่อนพ่อพี่น้องเอ้ยแพ้มันเลย ซาวโตพ่อพี่น้องมือแรงกับคุดตื่มอีกเนาะ ฮ่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอยู่ตรงไหนตรงหน้าคือเก่ามือนี้กะ สำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบไว้สำนี้เด้อพ่อแม่พี่น้อง ฝากพ่อแม่พี่น้องทุกคนกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวลิงบ้านพี่เด้อพ่อแม่พี่น้อง อยู่ตรงไหนตรงนั้นเนาะ
หนึ่ง
โดย
ปลาดุก หนึ่ง ปลาดุก
ปลาดุก
อืม ปลาดุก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  ปลาดุกเป็ดเบ็ด
ปลาดุก อี เอ็น
ปลาดุกอีเอ็น
ไปเป็นปลาดุก อี เอ็น ไปเป็นปลาดุก อี เอ็น
ไม่เข้า
ไม่เท่า
ไม่เข้าเป็นลูกเอ็น